สวัสดีครับ วันนี้พี่นนท์นำซิ่งจะพาเราไป เอารถไปส่งลูกค้า ไป โน่นนนท์เปิดฝั่งนี้ไม่ได้วะ
กุญแจ
<coughs> เด็ดเด็ด ไปกันเลยครับ มาถึงแล้ว40 กิโล
ไกลไหมพี่
ไม่ไกลหรอกครับ
เกะยังไงเนี่ย
ฮัลโหล
มันรั่วมาตอนไหนพี่
ต้องลองแกะกัน
รอนนท์เอารถลง
ถ้าเป็นซีลตัวนี้ก็มันก็เปลี่ยนง่ายอยู่ มันมีซีลตัวเดียวแหละฝั่งเนี่ย
มันเหมือน มันเล็กๆเนาะเครื่องเล็กเนาะ
ใช่
แบบมันน่าจะแกะง่าย
ไม่พี่ถ้ามันรั่วซีลเนี่ยเราเอาไขควงแทงปุ๊บเอาออกมาแล้วก็ใส่ได้เลยไม่ต้องผ่า
ใช่ถ้าผ่าไงถ้าผ่ามันเล็กมันเหมือนไม่ค่อยมีอะไร
ไม่มีอะไร
ยากแต่เกียร์เพราะมันบนใช่ไหม
ใช่ ไม่มีอะไรเลย
รีดเดิม
รีดเดิมเดิมหมดเลยไม่เปิดเลยพี่
อืม
เสื้อก็ไม่ได้เปิด แค่ไอเปิดตรงเขาเรียกว่าอะไร อากาศหรือเปล่าแบบมันจะเป็นตอนถ้าเดิมๆจะเป็นเหลี่ยมเปิดให้มันมุนๆหน่อย
อืม
แค่นั้นแหละ
ตัวนี้เอาลงหรือเปล่านนท์
ฮะ
เอาลงไหมนี่
เอาลงให้หมด
บอก
ไม่ใส่ซีลกันฝุ่น
อะไร จะขับมา
ส่งรถลูกค้าเรียบร้อย
ก็พยายามตั้งเอา
เจ๊ยกรถนะ อย่างนี้ที่เดียว ราคามันไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ แต่พูดแล้วก็ น่าจะซื้อเลย
ทางนี้
เท่าไหร่
ก็ใส่โครงเดิมนะถังน้ำมัน ลองฟังเสียงดูก่อนได้
อาร์มซื้อมาเท่าไหร่พี่มันมีเท่าไหร่นะ300 กว่าบาทแล้วเอา ผมเห็นอยู่นะ มันเอามายึดเอาพวกบูทพวกอะไรมาใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้เลยไหม
ไม่แน่ใจแต่นี่มันพันกว่า
เย้ มายกรถช่วยหน่อยแป๊บเดียว
สองคนไหวอยู่
เบาอยู่
สบายสบาย
ใช่
ไอ้นนท์ยกแบกคนเดียวก็ได้แล้วนี่
ก็สบายสบายเลยแต่ว่า
เตะท่อเลือนเลย
มาวางนี่มาไม่ได้ ไม่จะได้คุยกันอีกทีนึงว่ายังไงมัน
ลงได้ไหมนนท์ ระวังท่อหัก
โอ้
ไหนไหน เดี๋ยวช่วยจับ
ผมขอต่อได้ไหม
เท่าไหร่ครับพี่
มันไอเนี้ยพี่ผม ยังไงล่ะมันต้องมาเก็บสีเก็บ มัน นะพูดตรงๆไหมมันหลายอย่างนะพี่
อืม
พวกไฟพวกอะไรมีใช่ไหม ซีล สี ที่กันฝุ่น ตามถ้าผมเก็บมันก็เยอะอยู่นะ ถ้าจริง
ก็ตอนแรกผมก็จะเก็บเนี่ย
ต่อราคาแล้ว
ถ้า
ให้ พี่200ไปค่าน้ำมัน87ได้ไหม
8,900พี่ไม่เอาค่าน้ำมันก็ได้ แล้วเท่านี้แหละจริง มาไกลด้วย
เข้าใจอยู่พี่เนี่ย มันถ้าใส่ชุดสีไปมัน จะยึดตรงไหนยังไงน็อตมันใส่ได้เลยไหมหรือยังไง
ถ้าเป็นโค้งนี้มันเอาหนวดกุ้งรัดเอาแต่ถ้าโค้งนี้มันก็ใส่น็อตได้ ถ้าวูก็เปลี่ยนหลัง นิ่งเลย
มันเยิ้มลงเลยบ่พี่สองทีบ่หรือยังไง
สองทีครับไม่ใช่
ผมไม่เคยเล่นแดดซะด้วย
มีซีลตัวเดียวฝั่งนี้ ซีลจานไฟเนี่ยซีลเข้าเหวี่ยง ตัวเดียว พลิกดูก็ได้ตรงเนี่ย
ลองเสียงหน่อย อันนี้ท่อเปลี่ยนใหม่บ่
ครับ
ท่อเปลี่ยนใหม่บ่ เดินนี่ท่อใหม่
เปลี่ยนท่ออันนี้ท่อเดิม
อันนี้ท่อเดิมบ่ โอ้ เจ้าของล
ถ้าใส่ท่อนี้กับท่อเดิมอะไรดี
องหน่อย
ผมว่านั่นแหละ
แต่พี่ใส่มาเลยขี้เกียจใส่เครื่องพี่
ใช่ เงียบดังแค่ balance นะ ลองดูอะ
ถ้าถอนมันก็พอไปอีกแบบเนาะ
ไม่รู้ดิพี่
มันก็แบบเสียงมันก็แปลกๆไปอีกแบบเครื่องดีนะ ถ้ามันอยู่ได้ นี่จูนมาเรียบร้อยเลยใช่ไหมพี่
ครับ
จูนมาเรียบร้อยเลยใช่ไหม
ได้ก็วิ่งได้แล้วนะแต่ยังไม่ได้เก็บเลยจูนไว้ขับเฉยๆ
อันนี้ ปิดเปิด
น่าจะน้ำมันรอบปลาย
เดี๋ยวเราไป
ครับ
ตั้งของผมหน่อยเอาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวมันดิวให้
เขาตั้งแบรนด์ยังไง
โทษด้วยพี่
ครับผม
ไปพาผมไปลองหน่อย
ลองอยู่ไหนอะ
ไปลองรถกัน
หลังบ้านนี่พี่ แล้วท่อมันจะปิวออกไหมนี่
ไม่หรอก
เย่ พาไปลองหน่อยนิดเดียว
ได้สงสัยมันลิตรหนึ่งเอง
ไปไหมไปเลยพาผมก็ได้
ลองรถกัน
ไปเลยครับ
มันจะไหวไหมล่ะถ้าผมมาไม่ได้
เอาโทรศัพท์ไปเลย
ลงเลย
ไปลองด้วยไปกับเขาเลยนนท์
ขึ้นลง
ฮะ
ขับรถตามไปก็ได้
ครับเดี๋ยวขับตามก็ได้ครับ
ไปลองรถกันที่ไหน
ทางไหนวะ
นู่นไง ลองดูลองดู
ล้อมันดุ่มไหม
ไม่ครับ
ทำไมมันสั่นๆยังไงไม่รู้
ไม่มันสะดุดอนนท์
น้ำมันยังไม่ได้ไล่
ใครมาสะดุดบ่อยวะ จบที่8,500
เลขบัญชีอะไร
8,500พร้อมโครงนี่บ่
ใช่ 61103
อะไรพี่
กรุงเทพครับ
ขอไปพี่เป็น
ครับ
อะไรนะครับ
61103 77873
คันนี้ปล่อย 15,000นะครับ
ต เนี่ยไปตอ
นี่
5
คันนี้ปล่อย 15,000
ใช่
มาที่มันต้องเก็บ
นั่นแหละครับ รถมันยังไม่ได้เก็บอ่ะ คือมันทำมา ยังไม่จบไงมันยังไม่ได้เก็บแต่แค่เก็บแค่นั้นเลย แต่เครื่องมันก็ได้อยู่
ใส่ชุดสีนี่ลองใส่แป๊บนึงผมต้องเอาใส่ยังไง
อ่ะมันก็ยึดสองจุดอ่ะ
ยึดสองจุด ตรงไหนก็ได้
ยึดเนี่ยตรงเนี้ยจุดหนึ่ง ข้างหลังอ่ะ เจาะพี่ต้องเจาะรูนะ
แล้วก็เจาะอีก
สองรูแล้วก็ยึด ตรงนี้แล้วก็ ข้างหน้าพี่ก็ ยึดอย่างนี้เลย แล้วก็ ยึด ยังไงก็ขยับให้มันไม่หลุดเลยนะเจาะรูแล้ว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบที่8,500เด็ดโอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับบ๊ายบาย